วิธีซื้อลอตเตอรี่ให้มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ ถ้าอยากถูกหวยให้ลองทำตามวิธีต่อไปนี้ค่ะ คนที่มีดวงจะถูกหวยหรือมีโชคลาภจริงๆ โชคลาภอาจลอยเข้ามาหาเอง เช่นไม่อยากซื้อลอตเตอรี่ แต่ก็มีคนมาคะยั้นคะยอขายให้ หรืออยู่ดีๆ ก็มีคนมาทัก หรือมาบอกหวยแบบไม่ได้ขอ หรืออยู่เฉยๆ ก็นึกอยากซื้อ ถ้าเป็นเช่นนั้น ขอให้รีบทำอย่าลังเล เพราะตอนนั้นโชคกำลังมาเยี่ยมเยียนคุณ หลักการซื้อลอตเตอรี่ให้มีโชคบ้าง อันดับแรกคือต้องมีเลขในใจที่อาจได้มาจากความฝัน หรือเลขที่มีคนทักให้ซื้อ และต้องไม่ลังเล หรือไขว้เขวไปกับตัวเลขอื่นๆ สุดท้ายถ้าอยากถูกหวยก็ต้องหมั่นสะสมบุญ คิดดีทำดี ไม่เบียดเบียนคนอื่น และไม่โลภมากจนทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อน เคล็ดลับคอหวยควรรู้ เพราะรู้แล้วรวยเคล็ดลับ เสี่ยงโชค สำหรับคนชอบเสี่ยง โดยเคล็ดลับนี้เป็นหนึ่งในวิธีการที่จะทำให้คุณนั้นมีโชค หนึ่ง พยายามอย่าให้น้ำที่บ้านรั่ว ก่อนวันหวยออก และวันหวยออก สอง พยายามเก็บบ้านให้สะอาด โดยเฉพาะหน้าประตูบ้านและห้องนอน และอย่าวางของขวางประตู สาม พยายามล้างจานทุกครั้งเมื่อทานข้าวเสร็จ ไม่ควรวางทิ้งไว้จนข้ามคืนก่อนวันหวยออก สี่ ไม่ใส่เสื้อผ้าขาดในวันหวยออก ห้า อย่าให้หลอดไฟทางเดินเสีย หก ซื้อกับคนอารมณ์ดี เจ็ด ซื้อในบริเวณที่เขากำลังมีการก่อสร้าง แปด เก็บสลากอย่าให้ยับ วันหวยออกพยายามอย่าอารมณ์เสีย และให้จินตนาการว่าเรากำลังดูหรือฟัง แล้วเขาประกาศเลขที่ซื้อ แนะนำตัวช่วยที่จะช่วยให้คุณมีโชค วิธีการขอโชคจากพระราหู หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วท่องว่า ยัสสานุสาระเชนาปิ โอมพระราหูเทวา ประสิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ แล้วก็บอกท่านไปว่า ข้าพเจ้าชื่อชื่อของท่านค่ะ ขอให้ท่านช่วยให้ข้าพเจ้าได้ถูกเลขจากการเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภ จากฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ ประจำวันที่หวยจะออกวันนั้นค่ะ หากถูกรางวัลจะนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญให้ท่าน หากได้รับรางวัลจริง เราก็นำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญหรือบริจาคที่เป็นกุศลที่ไหนก็ได้ โดยตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้บุญกุศลส่วนนี้มอบให้แด่พระองค์พระราหูเจ้า ที่ลูกได้ถูกรางวัล ได้รับเงินมาจากการเสี่ยงโชคลาภนี้ ขออุทิศให้องค์ท่านได้โปรดได้มารับด้วยเถิด สาธุ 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 ขอให้รวยทุกๆท่าน ขอให้โชคดีทุกๆท่านค่ะ อย่าลืม ถ้าคุณชอบช่วยกดไลค์หรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้หลอดไฟทางเดินเสีย หก ซื้อกับคนอารมณ์ดี เจ็ด ซื้อในบริเวณที่เขากำลังมีการก่อสร้าง แปด เก็บสลากอย่าให้ยับ วันหวยออกพยายามอย่าอารมณ์เสีย และให้จินตนาการว่าเรากำลังดูหรือฟัง แล้วเขาประกาศเลขที่ซื้อ แนะนำตัวช่วยที่จะช่วยให้คุณมีโชค วิธีการขอโชคจากพระราหู หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วท่องว่า ยัสสานุสาระ เชนาปิ โอมพระราหูเทวา ประสิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ แล้วก็บอกท่านไปว่า ข้าพเจ้าชื่อ ชื่อของท่านค่ะ ขอให้ท่านช่วยให้ข้าพเจ้าได้ถูกเลขจากการเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภ จากฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ ประจำวันที่หวยจะออกวันนั้นค่ะ หากถูกรางวัลจะนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญให้ท่าน หากได้รับรางวัลจริง เราก็นำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญหรือบริจาคที่เป็นกุศลที่ไหนก็ได้ วิธีซื้อลอตเตอรี่ให้มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ ถ้าอยากถูกหวยให้ลองทำตามวิธีต่อไปนี้ค่ะ คนที่มีดวงจะถูกหวยหรือมีโชคลาภจริงๆ โชคลาภอาจลอยเข้ามาหาเอง เช่นไม่อยากซื้อลอตเตอรี่ แต่ก็มีคนมาคะยั้นคะยอขายให้ หรืออยู่ดีๆ ก็มีคนมาทัก หรือมาบอกหวยแบบไม่ได้ขอ หรืออยู่เฉยๆ ก็นึกอยากซื้อ ถ้าเป็นเช่นนั้น ขอให้รีบทำอย่าลังเล เพราะตอนนั้นโชคกำลังมาเยี่ยมเยียนคุณ หลักการซื้อลอตเตอรี่ให้มีโชคบ้าง อันดับแรกคือต้องมีเลขในใจที่อาจได้มาจากความฝัน หรือเลขที่มีคนทักให้ซื้อ และต้องไม่ลังเล หรือไขว้เขวไปกับตัวเลขอื่นๆ สุดท้ายถ้าอยากถูกหวยก็ต้องหมั่นสะสมบุญ คิดดีทำดี ไม่เบียดเบียนคนอื่น และไม่โลภมากจนทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อน เคล็ดลับคอหวยควรรู้ เพราะรู้แล้วรวยเคล็ดลับ เสี่ยงโชค สำหรับคนชอบเสี่ยง โดยเคล็ดลับนี้เป็นหนึ่งในวิธีการที่จะทำให้คุณนั้นมีโชค หนึ่ง พยายามอย่าให้น้ำที่บ้านรั่ว ก่อนวันหวยออก และวันหวยออก สอง พยายามเก็บบ้านให้สะอาด โดยเฉพาะหน้าประตูบ้านและห้องนอน และอย่าวางของขวางประตู สาม พยายามล้างจานทุกครั้งเมื่อทานข้าวเสร็จ ไม่ควรวางทิ้งไว้จนข้ามคืนก่อนวันหวยออก สี่ ไม่ใส่เสื้อผ้าขาดในวันหวยออก ห้า อย่า